สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่เปิดตลาดมาช่วงเช้าเนี่ยถือว่าคึกคืนนะเปิดมาถึงเก้าจุดนะครับแล้วประมาณประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงเนี่ยมันก็ค่อยๆถดถอยถดถอยนะครับแล้ววันนี้นะเป็นวันที่ ถามว่าได้กำไรไหมถือว่า ได้กำไรยากมากนะครับ ส่วนที่สองถามว่าซื้อบ้างไหมนะครับก็ตอบได้เลยว่ามีบ้างนะครับในการเข้าไปซื้อวันนี้เนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยถือว่าลงมาแรงนะครับ แล้วช่วงท้ายเนี่ยมาร์คก็จะมีเคสให้ดูนะสำหรับ หุ้นที่เขาขึ้นมาแรงแล้วก็สุดท้ายนะครับมันน่าจะมีการปรับฐานในปรับตัวราคาเนี่ยลง ถามว่าลงแรงแค่ไหนเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเรามาดูกันเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปดูตลาดเซ็ตก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับตลาดเซ็ตเนี่ยยืนนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับในมุมมองของม้าม้ายังมองที่เดิมนะเพราะว่าสังเกตไหมว่ากรอบมันมันเริ่มตีแคบลงแคบลงนะครับแคบลงไปเรื่อยๆในมุมเนี้ย ทีเนี้ยเราต้องมาลุ้นแล้วว่าตรงเนี้ยเขาจะยืนได้ไหมนะครับ แต่ในความความคิดของม้าม้ามองว่า เศรษฐกิจอ่ะมันจะสะท้อน มันจะสะท้อนภาพตลาดนะแต่สิ่งหนึ่งอะที่แตกต่างคือตลาดเนี่ยมักจะไปก่อนข่าวเศรษฐกิจสังเกตไหมเวลาหุ้นครับจะลงเนี่ยจะมีข่าวออกมาก่อน เนาะเขาถึงจะลง ดังนั้น เราก็ต้องระวังระมัดระวังกันเนาะช่วงนี้ในการเทรดนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่กลับมาเลยนะ มาร์คอาจจะหุ้นบางตัวที่มาเลือกมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่มาบอกเนาะมาจะดูพวกงบมาก่อนสักนิดนึงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีความมั่นใจนะครับว่าหุ้นที่ติดสแกนมามันไม่ใช่แค่ว่าติดสแกนนะแต่มันอาจจะ เหมือนกับมีข่าว รอแค่ข่าวอะที่จะเข้ามาตอบสนองเนาะโอเคทีเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่ให้ดูทุกวันนะเป็นประจำเลยเนี่ยทุกครั้งเลยก็คือว่ากลุ่มไหนบ้างนะครับวันนี้ที่เล่นกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต่างประเทศนะซื้อเข้ามาถึง หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านสถาบันขายออกอันนี้ไม่แปลกหรอกครับเริ่มขายแล้วแหละ นะครับเพราะว่าซื้อติดต่อกันมาค่อนข้างหลายวันเนาะแต่ว่าพวกโบรกเกอร์นะครับก็เข้าไปซื้อค่อนข้างเยอะ อ่าแล้วรายย่อยอย่างพวกเราวันนี้ก็น่าจะขายทำกำไรแหละครับเพราะว่าหยุดยาวกันมานะครับน่าจะ อาจจะต้องการต้องการสภาพคล่องนะ <laughs> ก็เลยซื้อเข้าไปถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับอ่าทีนี้เราไปดูหุ้นการบ้านของเราก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มาให้การบ้านไปเนี่ยวันพฤหัสเนาะเป็นยังไง นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Advance นะครับ Advance อย่างที่มาบอกเนาะว่ารอเขาย่อลงมาก่อนเอ้ยย่อจริงอันเนี้ยมาเข้าไปนะครับลุ้น อยากให้พักตัวแบบสวยๆ แต่ตรงเนี้ยถามว่าพักตัวสวยไหม ถือว่าสวยนะสำหรับตัว Advance แบบนี้ยังถือว่ารุ่งนะครับ แนวรับมายังให้หนึ่งอ่าสองหนึ่งสองอยู่ เนาะไม่ใช่แม่สุดคูณนะครับสองหนึ่งสองอ่าเป็นราคาของเขานั่นเองเนาะ Advance เนี่ยอาจจะราคาแพงไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ ต้องบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของไออ่าพวกอุตสาหกรรม ไอ ซี ที เนาะมันก็ไม่แปลกหรอกที่ราคาเขาขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้ามุมมองของมาม้ามองว่าลงมาใกล้อ่า อี เอ็ม อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สักนิดนึงถึงจะค่อยมารับเนาะถึงว่าค่อยว่ากันนะครับ AP AP น่าจะ วันนี้น่าจะบวก อ่าก็ตามนั้นครับ แต่สุดท้ายถึงแนวต้านโดนกดสุดอยู่ดีนะ โดนกดลงมานะครับ แต่กดแบบนี้ก็ยังกดไม่ลงเท่าไหร่เนาะยังมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกถึงแนวต้านตรงนี้มาขอออกนะครับ ส่วนหนึ่งที่มาเอาออกเนี่ยเพราะว่า ภาพสวยแหละ นะครับ แต่จอแนวต้านไปหน่อยเนาะรอเขาย่อนะครับ ลงมาที่ประมาณเนี่ยเก้าบาทสิบ สตางค์เนี่ยตรงเนี้ยถึงค่อยค่อยมาวางแผนกันใหม่ นะครับ แต่ถ้าเขาเลือกขึ้นไป ถ้าอย่างเงี้ย เราค่อยเอามาจับตามองมันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ว่าทรงของ AP จะเป็นยังไง แต่ตรงนี้ มาขอเอาออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกินแนวต้านของเราไปแล้วนะครับ ตัวถัดมา ไอ อาร์ ซี พี อย่าจำผิดนะครับ ตัวนี้หลายคนจำผิดเนาะตัวนี้ย่อลงมาสวยนะ ในมุมการย่อถือว่าสวย เพราะว่า ในทรงของกราฟเขายัง ลองตีใกล้ๆอ่าในกราฟตรงนี้มันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ย่อลงมาใกล้ถึงแนวรับด้วย แนวรับอยู่ที่ สองจุดสองแปด นะครับ ส่วน stop loss ยังอยู่แท่งนี้นะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า volume เป็นนัยยะและ volume มันเริ่มมีการขยับนะครับ แต่ว่ายังไม่หายไปเนาะ ก็รอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับ อ่าตัวถัดมาตัว K ครับ วันนี้จะช้าๆนิดหนึ่งนะครับ อ่า ตัว K อย่างที่บอกเนี่ยเนี่ยลักษณะหุ้นที่เจาะแนวต้านเหมือน AP อะครับ การที่ไปอยู่ถึงแนวต้านแล้วทิ้งหัวลงอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะกลับตัวเป็นขาลงนะ อย่างที่มาร์คอันเนี้ยมาร์คตีเส้นไว้คือแนวต้านของเขาเนาะว่าน่าจะประมาณสองบาท แต่ก็ไม่ถึงนะ สุดท้ายเด้งกลับ วิธีการคำนวณอ่ะอ่า เวลามาร์คคำนวณนะครับว่าตัวเนี้ยมาร์คสนใจแค่ไหนนะครับหนึ่งคือมาร์คตั้งแนวต้านถูกไหมส่วน stop loss มาร์คต้องดูว่ามาร์คจะตั้งไว้ที่ตรงไหนนะครับ ถ้าตั้งไว้ที่ตรงนี้ การคำนวณของมาร์คมาร์คจะมารับที่ประมาณตรงนี้นะครับ เหตุผลคือเมื่อหลุด stop loss มาร์คจะได้ cut ได้อย่าง ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ถ้ามาร์คมาเลือก รับที่ตรงนี้นะครับ เมื่อเขาหลุดลงมาเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังน่าจะยังไม่ถึง stop loss พอลงมาอีกเราจะรู้สึกเสียดายแล้ว เพราะว่ามันลงมาไกลเกินนะครับ ถ้าแบบนี้เราก็จะ ไม่กล้า stop loss นั่นเองเนาะ ถ้าแบบนี้ก็ไม่เอาครับ ปล่อยไป มีหุ้นตัวใหม่ให้เล่นเยอะแยะนะครับ ถือว่าร่วงไปเลยนะตัวนี้ แอล เอช แอล เอช ก็ทรงก็น่าจะดีนะอ่าก็เลือกเป็นโดจินะครับแต่เป็นโดจิที่ปิดบนแบบนี้พรุ่งนี้น่าจะไปต่อนะครับใครที่ได้ของก็ รอลุ้นที่แนวต้านเนาะเพราะว่าต้านนี้ห้ารอบอ่ะอ่ะรอดูแล้วกันนะครับว่าจะไปได้แค่ไหนเนาะสำหรับตัว แอล เอช ถือว่ารุ่งนะครับ อ่า เอ็ม จี ที นะครับ เอ็ม จี ที นี้ น่าจะโดจิ ดูจากทรงแล้วนะครับอ่าจริงๆด้วยนะครับก็เปิดเป็นโดจิแหละ เนาะสำหรับตัว เอ็ม จี ที อ่ะ ตัวนี้นะครับแนวรับมายังให้ที่เดิมนะ สี่จุดสองสอง นะครับส่วน stop loss อ่า ส่วน stop loss อยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับถามว่าทำไม stop loss ตัวนี้ลึกแล้วถึงให้แนวรับที่ตรงนี้นะครับเพราะว่า อ่าอันนี้อาจจะเป็นไม้แรกนะครับแล้วก็ไม้ที่สองไม้จะอยู่โซนประมาณข้างล่าง ขอดูต้านเก่า ต้องอาจจะต้องไปซูมไปดูต้านเก่าเขานิดหนึ่งนะครับ เนี่ยแนวรับอาจจะเป็นสอง สองขั้นแบบเนี้ย อาจจะเวลาเล่นอาจจะเล่นประมาณสองไม้นะครับถ้าแบบนี้เนาะก็ลองดูนะครับแนวรับมาให้สองจุดเลยนะ สี่จุดสองสอง กับ สี่จุดศูนย์ อ่าลองดูนะครับสำหรับตัว เอ็ม จี ที volume ก็ยังมีนะแปดล้านถือว่า ยังเข้าใช้ได้อยู่อ่า ตัวถัดมาครับตัวโอลินะครับตัวนี้ขึ้นไปทะลุแนวต้านนึกว่าจะไปนะครับสุดท้ายทิ้งลงมาทิ้งลงมาไม่พอ ไอเราก็รออยู่ที่แนวรับไม่มาถึงไม่ไม่ว่านะครับกลับไปยืน จ่อต้านเหมือนเดิมอ่ะแต่ volume เข้ามาตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับตัวโอลิเนี่ยน่าสนใจแล้ว แนวรับนะครับมายังให้ที่เดิมนะ สิบเอ็ดจุดสี่ เนาะส่วนแนวต้าน ก็ขอยกขึ้นไปที่สิบสองบาทนะครับเป็นแนวต้านของเขาเนาะ ตัว Origin มันก็ยังดีอยู่นะครับสัญญาณทุกอย่างมันกลับตัวค่อนข้างชัดเจนนะ แบบนี้คนก็อาจจะให้ความสนใจกับหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับในในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะรอดูกลุ่ม อสังหานะ AP ก็อสังหาถูกไหมโอลิก็อสังหาเนี่ย วันนี้น่าจะอสังหาน่าจะติดมาอยู่อ่าลองดูนะครับตัวสุดอ่าไม่ใช่สุดท้ายตัวถัดมาครับ SICT อ่าตัวนี้เป็นตัวที่มาร์คบอกว่ามาร์ครับมานะครับที่ตัวนี้แหละ หกจุดสอง เนาะสุดท้ายวันนี้กลับไปยืน ก็ตั้งขายแหละครับที่ หกจุดเจ็ดห้า แต่ว่ามันไม่ถึงเนาะมันมันไปถึงแค่ประมาณ หกจุดหกศูนย์ นะครับสุดท้ายก็ยืนนิ่งๆนะ พรุ่งนี้ก็ขอให้ย่อนะครับน่าจะย่อลงมาน่าจะดี หนึ่งการที่เขาย่อลงมาเนี่ยมันเป็นการเหมือนพักฐานนะเพื่อที่จะไปต่อเพราะว่าหุ้นตัวนี้ ระยะยาวน่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ถือว่ารุ่งนะครับ ที เอ ซี ซี อ่าเป็นตัวหนึ่งที่วันเนี้ย วันนี้มาร์ครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคืออ่า เพิ่งรู้อะว่า ที เอ ซี ซี เขา มีธุรกิจนะครับใน ธุรกิจย่อยของเขาอะ ตอนแรกอะเข้าใจว่าเขาจับกับเซเว่นอย่างเดียว จริงๆตอนนี้เขาไปจับกับโลตัสไม่พอนะครับ ยังไปจับกับตัวคาราบาวด้วย ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับตัวตัว ที เอ ซี ซี นะ ก็เลยสนใจครับ ก็เลยรับเข้าไปไม้แรกนะครับ ในราคานี้เลยนะครับ ที่ตั้งไว้เนาะ คือลงมาถึงก็ ก็รับไปเลยนะครับ เจ็ดจุดแปดศูนย์ นี่แหละนะครับ ที่ที่ที่มาร์ครับเข้าไป ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้ในช่วงเช้าๆนะ แต่ช่วงบ่ายก็กลับไปยืนข้างบนครับ นึกว่าจะเปิดแท่งไม่ สุดท้ายก็กลับมาปิดที่เดิมเนาะ แบบนี้ถือว่ายังรุ่งนะครับ อ่า ตัวถัดมาทิสโก้ครับ ทิสโก้ปรับตัวลงนะครับ ย่อลงมา แต่แนวรับอย่างที่บอกเนาะ ยังอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวรอ รอมารับที่ตรงนี้ดีกว่า หนึ่งคือทำไมอ่าหุ้นเกี่ยวกับแบงก์ถึงปรับตัวลงนะครับ อย่างที่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มาบอกเกี่ยวกับเรื่องกับการ การปรับตัวของอัตราดอกเบี้ยถูกไหม แต่ เนื่องจากวันเสาร์ครับ มันมีการประกาศมาว่า เขาจะลด การผลิตแบงก์นะครับ ตัว ยู เอส ดอลลาร์นะ มันก็เลยทำให้ กลุ่มแบงก์สะเทือนวันนี้พูดเลยว่าสะเทือน เปิดเช้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นหลายตัวเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรสำหรับตัวนี้นะครับ ยังเป็นหุ้นที่ดีแล้วก็ปันผลถึง หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่ไปดู คลิปหุ้นปันผลนะครับ ที่มาร์คเพิ่งทำลงไปเนี่ย ก็จะเห็นนะว่าตัวทิสโก้เนี่ยปันผลค่อนข้างเยอะ มาร์คสนใจเลยแหละสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอรอพักฐานอีกชัดๆนะแล้วค่อยว่ากัน กลุ่มแบงก์ เป็นกลุ่มที่ ค่อนข้างที่จะ strong นะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยหวือหวามากอ่ะในมุมมานะมาบอกว่าไม่ค่อยหวือหวาก็ถือเล่นๆได้เรื่อยๆอ่ะสำหรับกลุ่มแบงก์นะครับ ก็ลองเลือกตัวที่เราสนใจดู ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ตัวต่อมานะครับ เค ที บี อ่า เค ที บี น่าจะเปิดบวก เพราะว่าช่วงเช้ามีคนเล่นนะครับ ตัว เค ที บี เดี๋ยวมาลุ้นว่า เค ที บี นี้ ไปถึงตรงไหนเนาะ อ่า ตัว เค ที บี นะครับ ก็ยืนไปแล้ว นะครับ ที่ตรง ตรงนี้แหละ โดจิ เชื่อว่าน่าจะ น่าจะยังโอเคอะสำหรับตัว เค ที บี นะครับ เพราะว่างบของ เค ที บี ก็ไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะ ถ้าเทียบกับกลุ่มแบงค์ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้ยังให้ไปต่อนะครับ แนวรับแนวต้านยังให้ที่เดิมครับ ตัวต่อมาอาเซียน ตัวนี้มีคนทักมาถามนะครับ ว่าเอ๊ะมันน่าสนใจหรือยังนะสำหรับตัวอาเซียนนะครับ ตัวอาเซียน อ่าอย่างที่บอกนะครับว่ารอเขาย่อลงมา แต่วันนี้ย่อสวยอ่ะ เออวันนี้ถือว่าย่อใช้ได้เลย เพราะว่าใกล้ใกล้ถึงแนวต้านเขาแล้วนะครับ แนวต้านยังให้ที่เดิมนะ สิบเจ็ดจุดแปด ตอนตอนเช้าอ่ะ อาเซียนเลือกที่จะบวก นะครับ แต่สุดท้ายก็ ราคาก็ยังทรงๆอยู่นะครับ แล้วก็พักตัวได้ค่อนข้างโอเค ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า ทีเนี้ยถ้าอย่างนี้แนวรับแนวต้านเรายกยังไงนะครับ แนวรับ มาขอยกเลยนะครับ แนวรับขึ้นมาที่ สิบหกจุดเจ็ด นะครับ เป็นแนวรับสำหรับคนที่สนใจอาเซียนนะ แต่อาเซียนเนี่ยมันจะมีคู่แข่งแบบที่ตีคู่กันมาแบบสูสีมากเลยก็คือตัว ที ยู นะครับ อ่า หรือไทยยูเนียน ตัวเนี้ย เขาก็เริ่มแตกลายการผลิตคล้ายๆอาเซียนแล้วนะ พวกธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับสัตว์นะครับ พวกอาหารสัตว์เอ่ย พวกอะไรอย่างเงี้ย อาหารแช่แข็งของสัตว์อูแบบ แตกลายธุรกิจออกมา แต่ว่าตัว ที ยู เนี่ยคือเขาก็ จะมีการแตกบริษัทออกไปด้วยเนาะ เดี๋ยวรอเขาแตกบริษัทมีข่าวยังไงเดี๋ยวมามาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับหุ้นการบ้านที่เราทำกันไว้ เดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับ ตัวไหนบ้างที่ติดสแกนมาเนาะ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว ZIGA นะครับ อ่า ZIGA เนี่ยเป็นขาลงนะ มาต้องพูดอย่างนี้ว่า ZIGA เป็นขาลง ขอตีเส้นไว้เลยว่ายังไง ZIGA ก็เป็นขาลงแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงติดสแกนมาช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเริ่ม false การกลับตัวของเขาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่การ rebound ขึ้นมานะ เพราะว่าถ้าการ rebound คือมันต้อง shoot แท่งที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นมานิดนึง แต่ตัวเนี้ยมันเป็นแค่การเด้งขึ้นมานะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเด้งเพื่อลงต่อหรือว่าเด้งเพื่อวัด วัดค่าอะไรบางอย่าง เพราะว่าหนึ่งคือตัวของ ZIGA เนี่ย เป็นหุ้นที่ ถามว่างบการเงินดีไหม ถือว่าดีนะ อ่า เนื่องจากเขาทำธุรกิจพวกเหล็กถูกไหมครับ มีทั้งเหล็กด้วยโครงสร้างเอ่ย จำหน่ายให้กับพวก อ่า รับเหมาก่อสร้างนะครับ ซึ่ง ZIGA เนี่ยก็เป็นตัวที่ถ้าใครที่ดูงบของ ZIGA เนี่ยจะรู้เลยว่า ไม่ได้ขี้เหร่ <laughs> แล้วราคาเนี่ยถือว่าลงมาที่แบบโคตรถูก ในมุมม้านะม้ามองว่าราคาถูกมาก ทำไมม้าถึงไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ตัวนี้เป็นช่วงแรกอะช่วงห้าบาทอะมาร์คเฝ้ามากเลยนะครับ อยากให้เขาลงมาเนี่ยเนี่ยเห็นราคาตอนนี้ไหม คือมัน มันขึ้นไปเยอะมากอะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยราคา ZIGA ตามตัว Fair Value ที่ที่ลองคำนวณไว้อะมันอยู่ที่ประมาณ สี่บาทนะครับ แล้วไม่รู้ไปหลุดเอาตอนไหนนะ คือไปเฝ้าตัวอื่นจนลืมมันอะ อ่ะถ้างั้นในตัว ZIGA เนี่ยมาร์คถือว่าถ้าเป็นพื้นฐานด้วยนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าแบบนี้รอแบบ ZIGA บวกขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยถือว่าแจ่มแจ่มแมวเลยอ่ะ รอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ZIGA จะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าเป็นหุ้นที่ดี ในมุมมองนะครับ มาร์คมองว่าแนวรับของ ZIGA นะครับก็ อ่ะแนวรับอยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปด นะครับ ส่วน stop loss อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง เนาะเพราะว่าถ้าหลุดไปมันจะไปประมาณ สามจุดสองหก เลยอะแต่ถ้าแนวต้านคือ สี่ สี่จุดห้าแปด นะครับ เราก็จะขายไปก่อนเนาะอาจจะขายออกครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่า ZIGA เนี่ยราคา ห้า บาทน่าจะน่าจะไปได้อะแต่ช่วงนี้ราคาเหล็กไม่หวือหวาเลยครับ <laughs> ไม่มีไม่มีข่าวให้เราได้เล่นเลยอะสำหรับหุ้นเหล็กเนาะก็ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าตัวต่อมาครับ BBIK ครับตัว BBIK ช่วงเช้าออกข่าวมาทีเดียวทะลุไปเลย <laughs> อ่ะ เห็นไหมทะลุกับแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับชูดขึ้นไปแรงมาก BBIK อ่ะ สังเกตไหมว่าเขาจะขึ้นพัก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  ขึ้น อ่ะเพื่อนๆคงรู้แล้วว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับของตัว BBIK เนี่ยคืออะไรเนาะ ก็ ลองวางแผนกันดูนะครับ แล้วก็ยกแนวรับแนวรับมาร์คให้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับอันนี้เป็นแนวรับของเขาเนาะ ซึ่งตัว BBIK เนี่ยความเสี่ยงของ BBIK มีอยู่อย่างเดียวครับคือเนื่องจากธุรกิจของเขาอ่ะ มันยังไม่สะท้อน ภาพของรูปแบบธุรกิจออกมาอย่างชัดเจนนะเขาบอกว่าเขาเป็นผู้นำทางดิจิทัลแล้วก็ปรับตัวเกี่ยวกับ ทำเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็น consult เนาะเป็นที่ปรึกษาอ่าเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีให้กับบริษัทต่างๆนะครับแต่ทีเนี้ย backlog ที่อยู่เหมือนกับงานของเขาอะครับที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่มายังไม่เห็นน่ะเป็นตัวงานที่ชัดเจนน่ะก็เลยอาจจะ อาจจะยังไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าหุ้น tech ของไทยอ่ะมีน้อยมากนะครับก็ลองไปดูกันตัว BBIK ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวรอย่อนะครับขอเป็นเป็นสีส้มนะ AP นะครับตัวถัดมา AP เนาะ AP ก็บอกไปแล้วนะครับว่าทรงลักษณะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่วันนี้ทำไม ตัว Settrade เอ้ย ตัวนี้ถึงช้าจังนะครับ อ่ะ AP เนี่ยมันเจาะแนวต้านนะครับในมุมมองม้าม้ามองว่า ถ้าจะไปไปเลยนะครับแต่ถ้า จะเด้งเด้งเด้งอยู่อย่างเงี้ย มารับข้างล่างดีกว่า <laughs> อ่าก็คือแนวรับยังให้ที่ เก้าจุดหนึ่ง นะ อ่าเดี๋ยวรอย่อเนาะก็ให้ที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับเป็นแนวรับของเขาสำหรับตัว AP เนาะแล้วก็ถ้าหลุด แต่คิดว่าไม่หลุดเพราะว่ามันทำ double bottom สอง สองเด้งอ่ะ คิดว่าไม่หลุด แปดจุดแปดจุดเจ็ดห้า เดี๋ยวตรงนี้ไม่น่าหลุด นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวรอเขาย่อลงมาเนาะค่อยว่ากัน อ่าตัวต่อมานะครับ Global เนี่ย เชื่อว่าหลายคนน่าจะน่าจะเคยเจ็บหนักกับ Global มาแล้วเนาะแต่ก่อนเนี่ย Global เขาจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทนะครับ ส่งแบบตีเส้นมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยสุดท้ายหลุดนะครับแล้วก็วันนี้ก็กลับเด้งขึ้นมาแบบตกใจเหมือนกันอ๋ออ๋อไม่ข่าวเปิดเมืองนั่นเอง <laughs> แม่เปิดเมืองข่าวออกนิดออกหน่อยไม่ได้เลยนะครับกลับขึ้นมาเฉยเลย เนาะสำหรับตัว Go อ่า Global เนาะ Global เนี่ยเคยติดหุ้นรายสัปดาห์นะครับแล้วก็เราก็น่าจะทำกำไรกันไปประมาณช่วงเนี้ย อ่าแต่ตอนนี้กลุ่มเปิดเมืองยัง ไม่ชัดอ่ะอ่า ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ Global ถามว่า เล่นแบบไหนดีนะครับก็แนวรับอยู่ที่ต่ำกว่ายี่สิบนะครับมาร์กแบบ ราคานี้มันโคตรเด็ดต่ำกว่ายี่สิบ รับได้นี่คือแจ๋วอะครับราคาแจ๋วเลย เนาะส่วนแนวต้านยี่สิบสองบาทนะครับสำหรับตัว Global เดี๋ยวตัวนี้รอย่อลงมาเนาะ แต่ว่าถ้าภาพรวมอ่ะยังเป็น sideway down นะ นี่ถ้าดูแท่งนี้ ยังเป็น sideway down นะครับแต่ว่าราคาตรงนี้ต่ำประมาณสิบเก้าบาทเนี่ยน่าจะเป็นราคาที่เขาพักฐานชัดแล้วแหละ แล้วก็ถึงได้เด้งกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับทรงของ GLOBAL เนี่ยถ้าถึงยี่สิบสองก็ต้อง take profit ออกไปก่อนนะสำหรับหุ้นเปิดเมืองนะครับลองดูถ้าใครสนใจนะ อ่าต่อไปตัว SECURE นะครับ ตัวนี้ อ่าเห็นไหมม้าเคยบอกว่ามันจะวิ่ง เนี่ยเนี่ยถ้าใครที่ดูตอนที่ติดมา เขาอยู่ในกรอบ sideway side ยักษ์นี่แหละ ทีนี้เขาใกล้จะถึงแนวต้านแล้วที่สามสิบสี่บาทนะครับถามว่าแนวรับเราจะรับที่ตรงไหน ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้แหละเป็นแนวรับนะครับ อ่ะใครที่ได้ของไปเนาะเราอาจจะแบบอดทนรอหน่อยแต่ไม่รู้ว่าจะถือกันได้ไหมอ่ะแต่ว่าถือกันมาเนี่ยมันก็ไม่หลุดถูกไหมแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป นะครับถ้าแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันนะว่า ว่ามันใกล้ถึงแนวต้านเขาแล้วอ่ะ เนาะแต่ตัวเนี้ย อันนี้คือต้านใหญ่แต่ต้านสำคัญคือตรงนี้แหละ แต่เชื่อว่าน่าจะผ่านเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ volume วันนี้ไม่ drop เลยและปิดเป็นแบบ bullish engulfing คือแท่งใหญ่มาก นะครับพอแท่งแบบนี้มันน่าจะส่งผลให้ตัว SECURE ไปต่อได้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจอ่ะลองเฝ้าดูนะครับเผื่อใครอยาก ได้หุ้นที่ดีเนาะ อ่าตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว ORI นะครับหรือ Origin ของเรา นะครับ Origin ก็บอกไปแล้วนะลักษณะของ Origin เนาะจ่อต้านเลยช่วงนี้หุ้นจ่อแนวต้านเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับเลือกกันดีๆนะบางตัว จ่อต้านจริงแต่ว่าไม่มี free float เลยไม่มีกำลังซื้อเลยนะครับไม่มี volume เข้าเลย เราเข้าใจว่ามันจะเหมือนกันหมดจริงๆไม่ใช่นะเราต้องดูที่ volume เขาด้วยว่า มันมีคนเล่นไหมอ่ะถ้ามันไม่มีคนเล่น สมมุติ เราเห็นหุ้นจ่อแนวต้านทรงสวยมากเลยแต่พอเราเข้าไปดูในในสัดส่วนของ การซื้อขายรายวันดู volume ย้อนหลัง ห้าถึงหก วัน ผลปรากฏว่ามีคนซื้ออยู่หลักหมื่นนะครับถ้าแบบนี้เราจะไม่เล่นเพราะว่ามัน มันสามารถลากได้ถ้าหุ้นแบบนี้ ซึ่งถ้าออกช้าก็เสียรอบวงนะครับอันนี้เราไม่จะไม่เล่นแต่ถ้าแบบนี้ก็โอเคเนาะ Origin ถือว่าใช้ได้ครับพักตัวได้สวยนะ PL เดี๋ยวรอดูก่อนอ่า PL เนี่ย ที่ติดมาแค่ทรงสวย อ่ะแต่ลักษณะนี่นี่นี่อย่างที่มาร์คบอกนะครับ คือ volume น้อยมาก นะครับถ้าแบบเนี้ยมาร์คจะไม่เล่นต่อให้ แต่แท่งเนี้ยแทนที่จะขึ้นเต็มด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูแบบ time frame ย่อยก่อน อ่ะ time frame ย่อยห้านาทีนะครับจะเห็นว่าช่วงเช้าเปิดเหมือนจะขึ้นสุดท้ายก็เนี่ยมีการเทขายเทขายเทขาย อ่ะ ก็เคลียร์เหมือนเป็นการเคลียร์ของแหละแต่ว่าแบบนี้เราจะไม่เล่นนะขออนุญาตนะครับขอผ่าน นะครับสำหรับตัว PL เนาะหนึ่งคือ free float ไม่มีถ้าแบบนี้เล่นยากนะครับเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะ ขึ้นเมื่อไหร่มันจะลงอ่ะ อืมแบบนี้เล่นยากนะครับก็ผ่าน อ่า SCM SCM นี่ใกล้แนวต้านมากเลย นะครับ แบบนี้ แต่ว่าสวยต้องพูดอย่างนี้เลยว่าสวยแล้วก็ไม่น่าจะมีต้านอ่ะ SCM เนี่ยถ้าใครที่อยากรอลองเข้าไปเล่นดูถือว่าเข้าไปเล่นได้นะแต่สัญญาณบ่งบอกแล้วว่ามันมีแรงขายนะครับอ่ะนี่ดูค่า อาร์ เอส ไอ ตัดกับเส้นเจ็ดสิบแล้วก็แทงหัวลงเนี่ยมันอ่าสมมุติมันแทงหัวลงนะเสียมันจะกดลงไปอีกเห็นไหม มันก็จะ feel เดียวกันขึ้นมาอย่างเงี้ยพอแทงหัวลงปุ๊บมันก็จะกดราคาลงไปนะครับดังนั้นรอพักที่ สิบจุดแปด เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อ่า SICT นะครับก็บอกไปแล้วนะแนวรับอยู่ที่ หกจุดสองศูนย์ นะครับ ตัว THANI อ่าที่บอกให้เล่น day trade เป็นไง ใครได้เล่น day trade กันไหม นะครับตัว THANI เนี่ย อ่าต้องดู สิบโมง นะครับรอบ สิบโมง อ่ะ สำหรับตัว THANI นะครับคนที่คนที่แบบเล่น day trade นะ ก็น่าจะได้เล่นกันแบบสนุกแล้วแหละแต่ตอนเนี้ยมันเปิดเป็น doji เนาะถ้าแบบเนี้ย อาอาจจะมีแรงขายออกมานิดหน่อยนะครับ ก็รอย่อลงมาหน่อยแล้วเราค่อยมาเล่นแล้วกัน แบบนี้เราตั้งแนวรับแนวต้านได้แล้วเพราะว่า ทรงมันทรงมันเริ่มชัดแล้วอ่ะ อ่าแนวรับนะครับ โอ้ยแท่งนี้อาจจะอาจจะไม่ play safe มากพอนะครับแนวรับอยู่ที่ สี่จุดสามแปด นะครับส่วน stop loss อยู่ที่ สี่ บาทพอดีเนาะส่วนแนวต้าน สี่จุดสี่ สี่จุดแปดสอง นะครับสำหรับตัว THANI ก็ถือว่าน่าสนใจ อ่า หุ้นที่ติดสแกนมาก็ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้หุ้นการบ้านเนี่ยของวันจันทร์นะลองไปเล่นดูแต่ว่าทางที่ดีนะ ลอง ลองหาตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองชอบแบบไหนเนาะเพราะมามีทั้งรายสัปดาห์ให้แล้วก็มีทั้งรายวันซึ่งรายวันมาก็จะอัปเดตให้ตลอดอะว่าที่เราติดที่เราเลือกไปแล้วเป็นยังไงลักษณะแบบไหนนะครับก็ ลองทำการบ้านกันดูเชื่อว่า ช่วงนี้ เศรษฐกิจมันยังไม่กลับมาหรอกครับแต่ว่า หุ้นมันก็ยังมีอีกเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวให้เราได้เล่นเนาะ มาก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์แบบนี้มาให้ทุกคนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนติดตามลองติดตามดูนะอ่าเอ๊ะลืมอะไรไปหรือเปล่า อ่าลืมตัวนี้นะครับตัวหนึ่ง ก็คือตัวฟินเนเซียนะครับเป็นตัวหนึ่งที่มาร์คเปิดจอหนึ่งเลยเพื่อเฝ้าเขานะ เหตุผลที่เฝ้าเนี่ยคือ ราคาเขาร่วงมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคนถามว่าเฮ้ยมันร่วงลงมาเนี่ยรับได้ไหมตอนนั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมาเปิด time frame ห้าเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับมันร่วงลงมาตอนแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด สุดท้ายเด้งกลับขึ้นไป ตรงนี้มีคนถามว่าแบบ เฮ้ยมันเป็นจังหวะที่รอเข้าแล้วหรือยังนะครับ แต่มาร์กอ่ะ ไม่เข้าเพราะว่ามาร์คเปิดตัว trigger ดูนะครับว่ามันมีแรงซื้อเข้าไหมสุดท้ายไม่มีครับมันเป็นการซื้อขายแค่ แค่คนเขาอยากขายของอ่ะสุดท้ายทิ้งครับทิ้งเสร็จทิ้งทิ้งเสร็จทิ้งถ้าแบบเนี้ยเราก็แค่รอดูว่าเมื่อไหร่ล่ะจะมีแท่งเขียวแบบ แท่งเขียวแบบเนี้ย ใหญ่ๆสองแท่ง ปรากฏว่าขึ้นมาแท่งหนึ่งและอีกอันนึงเป็นโดจิสุดท้ายทิ้งกลับลงไปอีกนะครับสุดแล้วก็เลือกปิดตรงนี้เนาะ ช่วงเย็นๆนะครับก็มาลุ้นอีกเฮ้ยกลับตัวไหมกลับตัวไหมนะครับก็เลยมาดึง time frame หนึ่งนาทีมาดูนะครับว่ากลับตัวเปล่าสุดท้ายไม่กลับนะครับก็อ่ะไม่กลับก็ไม่เล่น แต่ถามว่าเราเฝ้าไหมเราเฝ้าครับเพราะว่าหนึ่งคือราคา ที่มาร์คชอบเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ย มาร์คตั้งไว้เลยต่ำ ใกล้สี่บาทฉันเล่นแน่นะครับสำหรับตัวฟินเนเซียเนาะ ถ้าตรงนี้ก็ถือว่าเล่นแต่มาร์คจะมารับถ้าให้รับนะ จะมารับที่ประมาณ สี่จุดสี่ห้า นะครับเป็นราคาที่แบบโคตรดีนะครับสำหรับตัวฟินเนเซีย อ่า เชื่อว่าพรุ่งนี้รอดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าในกลุ่มพวกโบรกเกอร์ครับ แปลกมากเลยตัวฟินเนเซียร่วง ตัวอื่นอ่ะมันบวก ตัวฟินเนเซียต้องมีข่าวอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีหนึ่ง อ่าก็ประมาณนี้นะครับเกือบลืมเกือบลืมเนาะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ